ผมมีแอปหาเงินออนไลน์เข้าถึงไม่ได้เรทได้แบบฟรีๆมาแนะนำด้วยครับใหม่แกะกล่องเลยครับแอปนี้จะเป็นแอปพลิเคชันในนั้นแต่ที่สำคัญเราไม่ได้รับเงินมารีวิวจากแอปที่ผมจะมารีวิวในวันนี้อย่างแน่นอนเอาเป็นว่าวันนี้เราก็มีแจกอั่งเปา True Money Wallet ฟรีๆกันด้วยนะครับผมและอย่าลืมกิจกรรมแจก 10,000 wallet ของเรานะครับกดติดตามกดไลค์และกดคอมเมนต์ไว้จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
คลิปนี้ลงแบบไลฟ์สดเราเลยมีอั่งเปาแจกเพิ่มสำหรับผู้ชมในแชทสดหากเห็นโลโก้แบบเดียวกันกับบนหน้าจอโผล่ขึ้นมาก็รอรับลิงก์อั่งเปาในแชทสดได้เลยครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปุยยะติยาทุกรายเลยเลือนกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut สวัสดีครับอยู่กับผมอาร์ตเช่นเดิมแอปหาเงินในวันนี้นะครับเป็นแอปใหม่แกะกล่องเลยเรายังไม่เคยรีวิวกันเลยนะครับและแอปพลิเคชันนี้เล่นง่ายครับผมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนั้นวันนี้บอกแล้วนะว่าเราไม่ได้รับเงินมารีวิวแอปนี้อย่างแน่นอนไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นนะครับเจอมาเองทดลองเล่นเองนะครับแล้วว่าเฮ้ยมันตรวจสอบแล้วมั่นใจเช็คแล้วนะครับไม่มีเวลาอะไรต่างๆนะครับจึงนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเอาเป็นว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ และแอปพลิเคชันในวันนี้นั่นก็ได้แก่ นี่เลยครับผมNow Coins Reward แล้วครับแอปนี้เป็นแอปเกี่ยวกับการทำนะครับภารกิจสะสมแต้มเพื่อแลกเป็นเงินนั่นเองนะฮะ แอปพลิเคชันนี้มียอดดาวน์โหลด 100,000 ดาวน์โหลดไปแล้วมีรีวิว 16,000 รีวิว 4.9 ดาว เยอะมากครับ 4.9 ดาวกับ 16,000 รีวิวนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันดีกว่ารีวิวนะครับบอกว่าได้เงินจริงค่ะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยแลกกับการดูโฆษณาของเขาค่ะรีวิวต่อมาบอกว่าดีมากค่ะแอปนี้ให้แต้มเร็วแลกของไวเหมาะกับคนที่อยากหารายได้เสริมมาดูรีวิวแค่ข้างหน้าไม่พอครับเราจะมาดูลึกลงไปมากกว่านั้นเลยกดคำว่าล่าสุดเลยนะฮะวันที่ 20 กรกฎาคมดีเยี่ยมพอใช้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากดีมากดีมากถอนได้จริงดีค่ะขอบคุณโอเคเยี่ยมถอนได้ดีครับดีมากดีมากได้รับจริงครับต้องบอกก่อนนะครับว่ารีวิวตรงนี้ไม่ใช่บอทนะฮะเพราะถ้าเป็นบอทท่านผู้ชมคงน่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าเราดูรีวิวแค่นี้ไม่เพียงพอละครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในแอปกันดีกว่า let's go ตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะเรามีกิจกรรมนะครับแจก 10,000 wallet ตรงนี้นะสามารถไปติดตามได้เลยนะครับมีลงคลิปทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับของทุกๆสัปดาห์เลยเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะเราติดตามกันได้เลยนะครับเอาล่ะครับแอปหาเงินของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเข้ามาที่หน้านี้เป็นที่เรียบร้อยต้องบอกก่อนนะครับว่าหากใครดาวน์โหลดเข้ามาใหม่เนี่ยจำเป็นจะต้องสมัครหรือล็อกอินก่อนผมแนะนำนะว่าเราควรสมัครด้วย Gmail เท่านั้นนะครับไม่ควรใช้ Facebook ส่วนตัวในการสมัครไม่ควรใช้ Gmail ส่วนตัวในการสมัครเราควรใช้ Gmail ที่สมัครขึ้นมาใหม่เลยนะเพื่อมาเล่นแอปหาเงินโดยเฉพาะถึงแม้ว่าจะมาจากผู้พัฒนาที่น่าเชื่อถือเราก็ควร safety first หรือ save ตัวเองไว้ก่อนจะดีที่สุดใช่ไหมล่ะครับและเมื่อเราเข้าแอปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้คะแนนอยู่ที่ 1,000 คะแนนแบบนี้จะเท่ากับ 1 บาทนั่นเองและแอปนี้จะมีหน้าเมนูอยู่ประมาณ 5 เมนูครับก็คือหน้าหลักภารกิจรางวัลร้านค้าและเชิญเพื่อนนะครับผมต้องบอกก่อนว่าถึงแม้มีเมนูให้เชิญเพื่อนเราก็สามารถเก็บเหรียญและสะสมแลกเป็นเงินได้และในวันนี้เราไม่ได้มาเน้นทำคลิปเพื่อเชิญเพื่อนเชิญให้ท่านผู้ชมมาใส่โค้ดผมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับถ้าใครดูผมจริงๆจะรู้ว่าผมไม่เคยบังคับให้ท่านผู้ชมมาทำการใส่โค้ดของผมนะแต่ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถใส่โค้ดนี้ได้เลยนี่เลย 1YJSN0K ผมก็จะนำรายได้จากการเชิญเพื่อนนี่แหละนะครับนำมาแจกคืนให้กับท่านผู้ชมต่อไปนะครับไม่ได้มาแบบว่าอะไรเยอะแยะเลย หากใครตามผมก็จะรู้ว่าผมแจกเยอะขนาดไหนนะฮะเรามาดูดีกว่านะครับแอปนี้วิธีการทำเงินง่ายมากนะครับก็คือตัวหน้าหลักนี้แหละเราจะต้องทำภารกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเกมผลไม้แตงโมนะฮะเราจะต้องเท่านี้นะมันจะมีบอกเนาะว่าเราเล่นทดลอง 2 วันติดต่อกันประสบการณ์ทดลองเล่นก็คือลองดาวน์โหลดแล้วก็ลองเล่นดูนะครับแต่เท่าที่ผมลองดูแล้วนะส่วนมากก็จะเป็นแอปที่มันน่าเชื่อถืออยู่นะครับเป็นแอปที่แบบว่าหลายๆคนเล่นกันอยู่แล้วอะไรแบบนี้อย่างเช่น ลงทะเบียนบัญชีตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่านะประกันของแบบเจ้าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเจ้าใหญ่อยู่อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็มีแบบสอบถามมีต่างๆนู่นนี่นั่นมากมายนะครับแต่ว่าผมขอให้คำเตือนนิดนึงนะบางภารกิจมันก็ไม่ควรเล่นนะบางภารกิจเนี่ยมันอาจจะมีภารกิจที่ไม่ควรเล่นอยู่นะครับก็ลองดูซึ่งท่านผู้ชมน่าจะรู้ว่ามันเป็นภารกิจแนวไหนนะครับอาจจะแบบพวกเป็นสายเทาอะไรเงี้ยก็ไม่ควรเล่นนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกจากเราทำภารกิจจะได้เหรียญตรงนี้แล้วนะครับ 1,000 เหรียญจะได้ 1 บาทเนาะเราเนี่ยสามารถเนี่ยเห็นไหมทำงานครบ 5 งานก็จะได้รับ 10 บาทนะครับรับ 24,000 เหรียญก็จะได้รับ 20 บาทเพิ่มเติมเข้าไปอะไรแบบนี้นะครับรวมถึงสามารถชวนเพื่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็มีงานนิยมเราสามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะภารกิจอะไรภารกิจก็คือเมื่อกี้แหละนะครับเมนูภารกิจรางวัลตรงนี้จะเป็นภารกิจเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นการล็อกอินนะกดได้เลยรับรางวัลหากเราอยากรับรางวัลเราก็กดดูโฆษณาอะไรแบบนี้รวมถึงการเช็คอินนะครับ100 คะแนน100 คะแนนอะไรแบบนี้นะฮะรวมถึงกิจกรรมรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการผูกบัญชี Google ถามว่าแนะนำไหมซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกเราจำเป็นเข้ามาเนี่ยเราอาจจะต้องล็อกอินหรือสมัครก็เป็นการผูกบัญชี Google อยู่แล้วและแนะนำนะครับใช้ Gmail หรือ Google ที่สมัครขึ้นมาใหม่เท่านั้นนะไม่ควรใช้ที่มีอยู่แล้วหรือใช้ที่มีข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับประมาณนี้นะหลังจากนั้นข้อมูลต้อนของขวัญต้อนรับเรากดได้เลยนะฮะเราสามารถกดรับโฆษณาก็จะได้เหรียญอะไรแบบนี้เข้ามานั่นเองดูโฆษณาหรือนี่ฮะภารกิจเราทำงาน1งานให้เสร็จนะเราก็จะได้200เหรียญทองฟรีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอนุญาตให้แจ้งเตือนนะครับอันนี้ถามว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าจะเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนไหมนะครับให้คะแนน5ดาวนะครับเราก็จะได้อีก500คะแนนนั่นเองนะครับประมาณนี้เมนูถัดมาคือร้านค้าหรือการแลกรางวัลนั่นเองนะครับมีอย่างเดียวคือ True Money Wallet เลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้เลยไม่ว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแค่2ท่านเนี่ยก็จะสามารถแลกรับได้แล้ว10 บาทลองไปพูดกับเพื่อนเฮ้ยเอ็งมาใส่ให้หน่อยดิอะไรแค่2คนก็ได้10 บาทแบ่งกันไปซื้อขนมห่อหนึ่งสบายๆแล้วนะครับหรือว่าเราเนี่ยจะสะสมเหรียญนะครับขั้นต่ำคืนแรก20 บาทใช้ 25,000 เหรียญซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับในบรรดาแอปหาเงินทั่วไป 33,000 เหรียญได้30 บาทและ 50,000 เหรียญได้50 บาทนั่นเองล่ะครับส่วนเมนูนี้นะครับก็คือเมนูการเชิญเพื่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก็ได้หากใครจะเชิญหรือไม่เชิญก็เต็มที่ได้เลยสำหรับผมเองผมก็ได้มาเน้นเชิญเพื่อนแต่หากใครอยากสนับสนุนผมนะครับอย่างที่บอกไปผมได้รายได้เท่าไหร่ผมก็นำมาแจกคืนให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับแอปหาเงินออนไลน์ในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจพี่ๆไม่มากก็น้อยนะฮะต้องบอกกันว่าแอปนี้มีข้อคำเตือนอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าบางภารกิจเราควรดูดีก่อนที่จะทำภารกิจนะครับบางอันเนี่ยอาจจะต้องไปเข้าเว็บแนวสายที่ไม่ดีหน่อยอะไรเงี้ยดูดีๆนะครับดูดีๆก่อนนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็การตัดสินใจมีอยู่แล้วแน่นอนเนาะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าหากผิดพลาดประการใดไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับว่าเรามีแจกอั่งเปา True Wallet แบบฟรีๆกันด้วยเนาะรับกันง่ายๆรับกันแบบชิลๆสบายๆเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้กดติดตามไว้และกดคอมเมนต์ด้วยนะครับเพราะจะมีสิทธิ์ลุ้นรับนี่เลย 10,000 wallet แบบฟรีๆแบบนี้นะกับกิจกรรมใหม่ของเราติดตามได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เลยนะครับและวันนี้เราจะทำการแจกแบบสร้างลิงก์อั่งเปาขึ้นมา1 2 5หลังจากนั้นเราจะนำมาลงไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้หลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว60 นาทีนั่นเองนะครับผมโดยปกติเราจะลงคลิปกันทุกวันเวลาเที่ยงตรงและ2ทุ่มตรงหากคลิปนี้ลงตอน2ทุ่มเนี่ยเราก็จะนำลิงก์อั่งเปาไปไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้ตอน3ทุ่มตรงนั่นเองแต่หากใครกลัวว่าจะรับลิงก์อั่งเปาไม่ทันไม่ต้องกังวล trick เล็กๆน้อยๆครับคอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะแล้วก็เวลาผมปรับเปลี่ยนลิงก์อั่งเปาเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนเด้งกลับไปหาท่านผู้ชมแต่บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับ YouTube ของแต่ละท่านด้วยนะอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกุ๊กกิ้งกดติดตามกดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ